ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เอ่อ รสชาติใหม่นะคะ โดยมีชาลอตนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ เอ้า มาได้ไงอะแม่สวัสดีค่ะ เราก็เลยแบบตั้งใจว่าให้พี่บุ๋มเบาๆพอ เพราะว่าเราเราเป็นแขกรับเชิญ เห็นไหมชุดพี่บุ๋มก็จะไม่ได้แบบใหญ่มาก ไม่ได้ราตรีจ๋า เพราะว่าให้เกียรติชาลอต อันนี้คือสิ่งที่เราแบบตีโจทย์กัน ก็จะเป็นทองเห็นไหมจะไม่ได้แบบราตรีจ๋าอะไรขนาดนั้น ชุดพี่บุ๋มสวยไหมกบเซ็กซี่มากเนาะยั่วเนาะถูกต้องเนาะพี่ก็เคาะใจให้หน่อยแม่เคาะใจให้หน่อย ใครว่างๆเคาะใจให้หน่อย เหมือนเดิมเวลาออกงาน ไอ คิว ก็จะพลุงพลังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัว ไอ คิว แต่ว่าอยากไลฟ์ให้ทุกคนดู แม่ลีก็สวยมาก สวยจังสวยมาก ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัว แอล ดี Protein รสชาติใหม่นะคะ โดยมีน้องชาลอตนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์รสชาติช็อกโกแลต ส่วนของพี่บุ๋มกับแม่ลีเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์ แอล ดี โกโก้ และก็ Coffee นะคะ ซึ่งจะมีในเร็วๆนี้เนาะก็ติดตามกันได้ วันนี้เรามาเป็นแขกรับเชิญ เราก็เลยแต่งตัว soft ๆไม่ได้แบบเรื่อมร่ามอะไรมากค่ะเพราะให้เกียรติน้องชาลอตสวัสดีค่ะ จะไม่แย่งซีนกัน ขอบคุณในคิวที่ไลฟ์ให้ดูกระบอกสวยมากเนาะแม่ขอใจให้หน่อย เปิด engagement ให้หน่อย ไอ คิว มาด้วย เอฟ ซี ไม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ลีสวยมาก เออกบอเบิร์ดมิสแกรนนะเนี่ย ใช่ไหม แต่เป็นแกนจมูก เพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ภูจองด้วย เข้าใจยัง คือเรารับพรีเซนเตอร์เยอะอะช่วงเนี้ยทำงานไม่ทันละ แม่ลีสวยค่ะ พี่บุ๋มทักทายหน่อยจ้า ทักทายกล้องหน่อย ไม่ได้ยิน ทักทายหน่อย ทักทายหน่อย สวยมาก สวยมากค่ะ ชุดสวยไหมได้อยู่เนาะ เพราะว่าเขาตีมทอง สองพันเจ็ดแล้ว แม่ลีหุ่นหนิบแม่ลีสะดุ้งมาก แม่ลีสะดุ้งมาก ชุดเลิศพี่กระปุก จริงๆอ่ะจะยืมชุด จี แอล นะ กาเลตดีไซน์ที่ทำชุดให้มิสแกรนหลายๆจังหวัด แต่ว่าคุยกันแล้วว่ามันใหญ่ไป ให้เกียรติน้องชาลอตให้เกียรติคือเราเป็นแขกไงวันนี้เรามาร่วมยินดีเฉยๆก็เลยมาเบาๆกรุบๆแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ตั้งใจอะไรเงี้ยแม่ลีคือที่เฮ้ยนี่มันอะไรพี่บุ๋มนะทำไมชมแต่แม่ลีอ่ะยังไงอ่ะมีแต่มีแต่คนชมแม่ลีอ่ะแม่ แม่คือตอนเอางี้นั้นกันซีนแม่ดีกว่า แม่เห็นแม่ละ ไม่มีใครชมพี่บุ๋มเลยงง
เอฟ ซี แม่ลีเยอะ
เอฟ ซี แม่ลีเยอะมาก
เอฟ ซี แม่ลีเยอะมาก
กันซีนละแม่ไม่ต้องอยู่ในกล้องพี่บุ๋ม
ๆอ่า
นางกลัวโปนะนางกลัวโปนางจะดึงตรงถอยนะ แม่ลีเลย ทำไมมีแต่คนชมแม่ลีอ่ะเธอเธอนี่มันไลฟ์สดพี่บุ๋มนะเธอต้องชมพี่บุ๋มนะ แม่ลีกินขาดเอ้าทำไมอย่างนั้นนะ สงสารแม่แม่ไม่ต้องอยู่ในกล้องแล้ว กอบอสวยมากค่ะลูกก็สวยเหมือนแม่ค่ะ ชามายังชาลอต น่าจะยังนะคะ อ่ะขอใจให้หน่อยจะแสนใจแล้วเปิดการมองเห็นเวอร์สี่พันคนเวอร์ อิงฟ้า เอฟ ซี ฉันเห็นมีคนอิงหลอดแฟน เขาให้รายได้ปะเนี่ย รายได้ใช่ปะคะ แกฉันเห็นคนแบบอิงฟ้าชาลอตเข้ามาในไลฟ์พี่บุ๋ม เธอเข้ามาดูชาลอตกันใช่ไหม เธอเข้ามาดูชาลอตฉันเห็นคนเข้าร่วมเป็นอิงหลอดแฟนอิงฟ้าแฟนเยอะไปหมดเลยสวัสดีนะคะสวัสดีแฟนคลับอิงฟ้าชาลอตด้วยวันนี้พี่บุ๋มก็พี่บุ๋มกับแม่ลีก็เป็น มาแสดงร่วมแสดงความยินดีกับอิงเออไม่ใช่อิงฟ้าชาลอตนะคะด้วย นะคะ ในแบรนด์เลดี้นะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอิงหลอดไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่า น่าจะยังนะคะน่าจะยัง เอฟ ซี น้องชา อ๋ออ่ะ เป็น เอฟ ซี ชาลอตแล้วก็อย่าลืมเป็น เอฟ ซี พี่แก้มบุ๋มด้วยนะคะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็คือครอบครัว Ready นะคะเพราะว่าพี่บุ๋มกับแม่ลีก็จะเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ Lady ของแม่ตั๊กเหมือนกันนะคะในส่วนของโกโก้แล้วก็กาแฟนะคะวันนี้ก็เลยมาร่วมยินดีกับน้องชาลอตนะคะที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ แอล ดี Protein รสชาติช็อกโกแลตนะจ๊ะ กดติดตามพี่บุ๋มให้ด้วยนะเธอสามารถเป็นแฟนคลับได้หลายคน ฝากกดติดตามพี่บุ๋มให้ด้วย จะขอบคุณมาก ออร่ามากค่ะกบ แต่ถ้าไม่กดติดตามไม่เป็นไรค่ะ ก็ดูได้ไม่ติด อ่ะ กบสวยมากรักกบค่ะเออ ชาลอต มีชาลอตนะนะ อันนี้ชาลอตตัวจริงหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เอฟ ซี ชาลอต ชาลอตน่าจะยังไม่มา กบค่ะ เอฟ ซี น้องชาลอตค่ะขอบคุณที่ไลค์ให้ดูนะคะเออ เอฟ ซี น้องชาลอตก็เยอะเลิศกดติดตามแล้วค่ะเลิศ ฉันรักเธอกบ กบอะไรอ่ะ คือกบไม่ค่อยมั่นใจใช่นางกลัวโป๊ นางกลัวโป๊ ดูออกเลยใช่ไหมใช่กบกลัวโป๊เพราะว่ามันสั้น ซึ่งไอคิวบอกว่าไม่มันสวย แต่เข้าใจแหละเราเป็นคนไม่แต่งตัวโป๊ไง เราก็จะมีความเคอะเขิน พี่ฟ้ามาด้วยน่าจะมานะคะ เนี่ยเห็นไหมพี่บุ๋มจับกระโปรงตลอดเพราะว่ากลัวแบบ กลัวเห็น กลัวเห็นมิจิ เพราะว่านางใส่รองเท้าสูงมากกว่านี้นางใส่รองเท้าแม่ลีมา เจอกบตัวจริงแล้ว นี่ตอนนี้ ไลฟ์เธอนะ ไลฟ์เธออิงฟ้าเออแฟนคลับอิงฟ้าชลอตเข้ามาเต็มเลย <laughs> ไลฟ์พี่บุ๋ม ได้ค่ะฝากมาได้เลยค่ะ เอฟ ซี แก้มพีจ้า ไลฟ์ทางไหนคะชาลอตมา ไม่รู้ว่าทางแบรนด์เขาจะมีไลฟ์ไปดูไหมเนาะ ไม่แน่ใจ อิงหลอดกำลังนั่งรถมาครับหลอด หลอด อ้าวนี่น้องไอ้นี่นี่โตเกียวน้อยกรอบ
เราดูอายุเราก่อนจะเป็นเพื่อนกับใครอ่ะ
น้องโอลิฟอ่า
อายุไม่ใช่เรื่องใหญ่เราไปเที่ยวด้วยกันเนาะ
กบคะคนอะไรเขารู้เลยนะคะว่ากบไม่ค่อยมั่นใจ แสดงออก
ใจนะลูก
ไม่นางกลัวโป๊ไง
ใช่มันสั้นมากไง มางานนี้เราก็ต้องโชว์โชว์หุ่นโชว์ผิวลูกอย่า
เออ เราต้องมั่นใจเราสวย สุดหล่อมายังคะกบใครอ่ะอ๋อพี่พีชจะหรอ พี่พีชมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะวันเนี้ย
ไปเรื่อยไปเปื่อย
แล้วหนู แม่พี่บุ๋มฝั่งนี้ขอถ่ายออนเดอร์ต่อได้เลยแม่อ่ะไอคิวขอถอยนะเพราะไอคิวตัวสูงมากเข้าใจปะแบบเกรงใจ ถอยให้ ตัวแทนได้ถ่ายรูปกับพี่บุ๋ม อ่า สวัสดีแฟนคลับพี่บุ๋มพี่พีทอิงฟ้าชาลอตนะคะ ก็รอดูไปเผื่อแบบอิงฟ้าชาลอตมาพอดีเดี๋ยวจะ pan กล้องไหมเฮ้ยไม่ได้ไม่เอากลัว เผื่อเขาแบบไม่อนุญาตกลัวกลัวกลัว ดูพี่บุ๋มไปแล้วกันนะทุกคนนะ ผมสวยมากวันนี้พี่จิทำผมให้ ก็บอกสวยมาก เออน่ารัก พี่บุ๋มต้องมั่นใจนะชุดสวยมากไม่มันมันสั้นมันโป๊ คือเป็นคนเรียบร้อย เห็นปะ อุ้ยโทษค่ะโทษค่ะขอโทษขอโทษนะคะภูมิใจกบสวยมีทุกคนขอถ่ายรูป ใช่ไหมล่ะ
จริงตอนนี้หนูจะตอนนี้พี่เจอจับดูแล้ว
ไหนได้ เลิศ คนละรูปพอนะ ผู้ช่วยแม่ตาก็น่ารักแบบเข้าใจให้ถ่ายรูปคนละรูปกลัวพี่บุ๋มเหนื่อยลดปะล่ะ ถ่ายอิงหลอดยังไม่น่าจะยังไม่มานะคะเมื่อกี้เห็นมีคนเมนว่าอิงฟ้าชาลอตกำลังเดินทางมาช่วงนี้อิงฟ้าชาลอตเขาน่าจะงานเยอะเพราะว่ามันเป็นช่วงประกวดมิสแกรนด์ด้วยเนาะ ภารกิจเขาน่าจะแน่น นางเด่นเลิศ แต่กบใส่ชุดนี้สวยมากพี่อ้อย เอฟ ซี พี่คิวถ่ายแม่ลีบ้าง แม่ลีไปอยู่กับเพื่อนเขาแล้วค่ะ เด่นมากแก้มบุ๋มกบโดนลุมแล้วกบยืนหนึ่ง แกแต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาแบบแสดงความยินดีกับน้องชลอตเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเรา วันนี้เป็นวันของน้องชลอตที่เปิดตัวพรีเซนเตอร์เนาะ เดี๋ยววันของแม่ลีกับพี่บุ๋มก็จะเป็นเดือนหน้านะคะ สัญญาว่าจะชุดใหญ่กว่านี้ อันนี้คือ เรามาแสดงความยินดีร่วมงานเฉยๆ